สวัสดีครับพี่โอนิติเทพโอเคนิติเทพครับเข้ากันคลิปนี้เราจะคุยกันเรื่อง Imaginary ครับเรามีทั้งโปสเตอร์มีทั้ง standee เลยขอบคุณ Major Cineplex ตอนนี้พี่โอนั่งอยู่ที่ Major สาขาสุขุมวิทนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ของ Blumhouse ซึ่งปกติแล้ว Blumhouse ที่เราดูเนี่ยที่เขาโฆษณาว่ามี Five Nights at Freddy's Megan แล้วก็อะไรอีกเนี่ยมันเป็นผลงานปกติแล้วจะอยู่ในค่าย Universal ซึ่งบ้านเราจะเป็น UAP แต่เรื่องนี้กลับเป็นผลงานการจัดจำหน่ายของสหมงคลฟิล์มมงคลเมเจอร์นะครับซึ่งเรื่องราวก็น่ากลัวตื่นเต้นไม่แพ้เรื่องอื่นๆความจริงแล้วพี่โออยากจะบอกว่าพี่โอชอบเรื่องนี้เท่ากับเรื่องอื่นๆหนังสยองขวัญแนวครอบครัวแนวเด็กของ Blumhouse ทุกเรื่องเลยแล้วมันก็คือมันเป็นการสยองขวัญที่มันกลมกล่อมกำลังดีพี่โอจะชอบประเภทนี้แต่สำหรับหลายๆคนที่ชอบหนังสยองขวัญโดยเฉพาะสยองขวัญ Blumhouse หลังจากที่ได้ดูพวกเมแกนพวกเฟรดอะไรเนี่ยอื่นๆทั้งหลายแล้วเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าเขาต้องการความน่ากลัวเขาไม่ได้ต้องการความเป็นหนังครอบครัวแฟนตาซีที่ดูเพลินแบบนี้นะครับเขาก็เลยไม่ชอบกันในเว็บ IMDb และในเว็บมะเขือให้คะแนนเรื่องนี้ต่ำมากในเว็บมะเขือให้เรื่องนี้เพียงแค่ 40% จากความชอบของนักวิจารณ์เท่านั้นความชอบประชาชนพี่โอยังไม่เห็นนะครับส่วนใน IMDb เนี่ยประชาชนชอบนักวิจารณ์ชอบเรื่องนี้อยู่ที่ 42 เต็มร้อยประชาชนชอบเรื่องนี้อยู่ที่ 5.0 เอ๊ะไม่ใช่สิ34 เต็มร้อยและ 4.2 เต็ม 10 คือ ต่างฝ่ายไม่ว่าจะเป็นนักวิจารณ์หรือประชาชนก็ให้คะแนนเรื่องนี้ต่ำและถือว่าไม่ผ่านทั้งหมดนะครับมีพี่โอคนเดียวที่ดูเรื่องนี้ได้อย่างมีความสุขโดยเฉพาะเวลาที่เขาเข้าไปสู่ขออนุญาตนะ เวลาเขาไปสู่โลกของจินตนาการโลกแห่งความฝันเนี่ยมันเป็นที่ที่พี่โอชอบมากและอยากเข้าไปผจญภัยแบบนี้มากนะครับพี่โออยากจะให้เรื่องนี้จัดอยู่ในประเภทผจญภัยแฟนตาซีครอบครัวมากกว่าที่จะเป็นหนังสยองขวัญหนังลึกลับหนังตื่นเต้นระทึกขวัญแบบนี้คือการจัดประเภทของพี่โอกับการจัดประเภทของสื่อต่างๆที่เป็นนักวิจารณ์ภาพยนตร์เนี่ยต่างกันลิบเลยพี่โอดูเรื่องนี้ได้อย่างมีความสุขเพราะว่าในวัยเด็กพี่โอก็คิดว่ามี Imaginary Friend เหมือนกันนะสำหรับในเรื่องนี้แล้วเนี่ยเด็กคนหนึ่งเด็กที่เป็นตัวเอกนะครับน้องคนนี้เขาเห็นหมีทั้งเรื่องนะครับ ก็คือว่าเห็นว่าหมีตัวนี้เป็นเพื่อนเล่นของเขาแล้วเพื่อนเล่นคนนี้อยากจะพาเขาไปสู่โลกจินตนาการก็จะมีเงื่อนไขให้เขาทำสิ่งต่างๆซึ่งคนปกติคนดีๆเขาไม่ทำกันหลายเรื่องอย่างเช่นให้เผานู่นให้ ทำร้ายตัวเองอะไรประมาณนี้คนดีๆเขาไม่ทำกันแต่ว่าเด็กที่อยากจะไปสู่โลกจินตนาการติดกับเพื่อนเล่นเนี้ยเขาก็อยากจะทำตามเพื่อที่จะได้เข้าสู่โลกนั้นและทีนี้ก็จะมีผู้ใหญ่คนหนึ่งซึ่งเป็นนางเอกของเรื่องนางเอกของเรื่องนี่คือ เดอวาน่าไวส์พี่โอจำชื่อไม่ได้แล้วเมื่อกี้อุตส่าห์ท่องนะครับก็เป็นเขาเคยเล่น Jurassic World เธอคนนี้เป็นคนผิวดำครับแต่ว่าครอบครัวของเด็กเนี่ยเป็นครอบครัวผิวขาวก็คือตัวพ่อและลูกสาวสองคนได้มาแต่งงานใหม่มามีแฟนใหม่เป็นคนดำพี่โอก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมครอบครัวผิวขาวถึงอยากจะรักกับคนผิวดำซึ่ง ในความรู้มัน ก็แล้วแต่นะมันเป็นสเปคเป็นรสนิยมส่วนตัวนะพี่โอไม่ได้เหยียดผิวนะเขาก็คือนางเอกคนนี้ก็แสดงดีแต่เพียงแต่ว่ามันไม่เข้ากันกับครอบครัวนี้เท่านั้นเองแต่เธอแสดงดีเธอก็อาจจะเป็นไปได้ว่าความต่างอย่างสุดขั้วทำให้ไม่สามารถเข้ากับเด็กๆได้เพราะว่าอย่างน้อยพื้นฐานวัฒนธรรมเชื้อชาติ เชื้อสายมันก็ต่างกันแล้วอาจจะเป็นไม่เป็นที่พอใจของลูกนะครับในเมื่อได้ชื่อว่าเป็นแม่เลี้ยงแล้วแทนที่จะเป็นแม่เลี้ยงที่น่ารักกับเป็นแม่เลี้ยงที่ตรงข้ามกับแม่จริงโดยสิ้นเชิงเด็กๆก็เลยไม่รักเด็กๆก็อาจจะคนนึงก็อยากจะเป็นคนที่เป็นวัยรุ่นก็อยากจะไปมีแฟนอยากจะคบหาเด็กผู้ชายส่วนคนที่เป็นเด็กก็อยากจะคบหากับเพื่อนในจินตนาการอะไรอย่างนี้เป็นต้นทำให้เป็นจุดกำเนิดของเรื่องนี้ขึ้นมาพูดถึงเด็กผู้ชายที่เป็นผู้หญิงวัยรุ่นผู้หญิงวัยรุ่นนี่น่ารักมากนะครับไอเด็กผู้ชายวัยรุ่นคนนี้ก็มาเจอเพื่อนในจินตนาการตัวนี้ไอเด็กผู้ชายนี่ มันก็หน้าตาดีนะครับแต่ว่าพอ แสดงแล้วเรารู้สึกว่าเขาแสดงถึงจริงแสดง ทำให้เรารู้สึกว่าโอ้โหคนนี้มันสกปรกซกมกน่ารังเกียจจริงๆเป็นถือว่าเป็นนักแสดงที่ค่อนข้างดีส่วนคนอื่นๆในเรื่องนี้ลงทุนไป13ล้านเหรียญสหรัฐซึ่งดูแล้วมันน่าจะมากเกินไปสำหรับหนังเล็กๆที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์เดียวเขาถ่ายที่ลูเซียนาแต่ว่าในเนื้อเรื่องอยู่ที่ไหนพี่โอพยายามฟังก็จำไม่ได้นะครับ คือมันเป็นบ้านเก่าของตัวผู้หญิงซึ่งเป็นนางเอกแล้วทางฝ่ายชายซึ่งเป็น ครอบครัวฝ่ายชายมีลูกติด2คนเนี่ยเป็นฝ่ายที่ย้ายเข้ามา ก็แปลกดีเหมือนกับผู้หญิงรวยกว่าสาเหตุที่ผู้ชายชอบผู้หญิงอาจจะเพราะอย่างนี้ก็ได้นะครับส่วนตัวพ่อของนางเอกซึ่งเคยอยู่บ้านหลังนี้ไปอยู่บ้านพักคนชราแบบหรือโรงพยาบาลที่เสียสติไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็เสียสติด้วยเหตุการณ์ในวัยเด็กซึ่งคาดการณ์ว่าเจ้าหมีตัวนี้ที่เด็กลูกเล็กคนนี้ลูกติดคนเล็กนี่เจอน่าจะเป็นหมีตัวเดียวกับที่นางเอกเคยเจอในวัยเด็กที่ทำให้พ่อเสียสติแล้วเราก็ต้องค้นพบว่า เราก็ต้องต่อสู้ว่าจะทำอย่างไรจะไม่ให้เด็กคนนี้ต้องไปหลงอยู่ในโลกจินตนาการจะช่วยเด็กคนนี้ได้อย่างไรครอบครัวนี้จะสานสัมพันธ์กันอย่างดีได้หรือไม่จะเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบได้หรือไม่อันนี้ก็ต้องไปชมในโรงภาพยนตร์เองพี่โอชอบเรื่องนี้มากพี่โออยากจะค้านกับคะแนนของทุกคนที่ไม่ชอบนะครับ ก็ทาง IMDb เว็บมะเขือก็ให้เพียงแค่4ให้5พี่โออยากจะให้ สูงกว่านั้นเยอะครับให้7เต็ม10ไปเลยเพราะว่าพี่โอชอบเรื่องนี้พี่โอสนุกกับโลกจินตนาการสนุกกับหมี เคยมีคนเวลาถามเวลาดูหนังผีนะแล้วคนถามว่าพี่โอสนุกหรือไม่สนุกยังไงเนี่ยพี่โอก็ชอบตอบว่าแหมสนุกกับผีอะไรแต่ถ้าเป็นเรื่องนี้ต้องบอกว่าโอ้สนุกกับหมีอะไรอย่างนั้นเลยนะครับก็สนุกกับหมีหมีน่ารักหมีน่ารักคือตอนเด็กๆเราก็อยากจะมีหมีเป็นเพื่อนอย่างนี้นะครับไม่รู้ว่าน้องๆเพื่อนๆพี่ๆคิดยังไงกับการที่เราได้ตุ๊กตามือสอง มาดูแลตุ๊กตาที่ผ่านมือคนอื่นมาแล้วมันผ่านประสบการณ์อะไรมาบ้างก็ไม่รู้นะครับแต่สำหรับพี่โอคิดว่ามันค่อนข้างหลอนพอสมควรแล้วพี่โอจะพอใจเฉพาะตุ๊กตาที่เป็นมือหนึ่งเท่านั้นนะครับแต่ว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันแหละว่าของมือสองที่เราให้ใครไปเนี่ยเขามีความสุขมากน้อยแค่ไหนและเขาจะมีจินตนาการกับความทรงจำอะไรของเราบ้างหรือเปล่าซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าคิดพอสมควรนะครับแต่ตุ๊กตาบ้านพี่โอจะไม่มีตุ๊กตาที่หน้าตาเหมือนคนนะเพราะว่ามันจะหลอนมากกว่าตุ๊กตาที่เป็นรูปสัตว์แบบนี้ครับก็ ในส่วนของตุ๊กตาเห็นหมีนี่ก็น่ารัก เราเจอหนังหมีมาเยอะแล้วใช่ไหมนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งหนังหมีพี่โอไม่เคยรังเกียจหนังหมีเลยสักเรื่องไม่ว่าจะเป็นหมีจริงหมีที่สมมุติว่าเป็นหมีจริงหมีการ์ตูนหมีแอนิเมะหมีตุ๊กตา หมี เท็จหมีทะลึ่งหมีในจินตนาการชอบหมดทุกเรื่องนะครับยังไม่เจอหนังหมีที่ไม่ชอบเลยสักเรื่องล่าสุดเราเพิ่งจะดูอะไรนะนี่ ล่าสุดเราก็เพิ่งดูกังฟูแพนด้านี่นะครับ อันนี้พี่โอก็ชอบตกลงว่าตอนนี้เรามีหนังหมีเข้าชนกันในสัปดาห์นี้2เรื่องนะครับ กังฟูแพนด้าก็หนังหมี ขอบคุณเมเจอร์สุขุมวิทซึ่งสัปดาห์หน้าพี่โอก็คงจะต้องทำคลิปเรื่องหอแต๋วแตกอีกเมื่อสักครู่นี้รีวิวภาพยนตร์เรื่อง Bricklayer นะครับพระเอกคางตูดไปเรียบร้อยแล้วอ่ะเรามาคุยเดี๋ยวคุยไม่จบหนังผีเรื่องนี้ พี่โอ ชอบบรรยากาศความน่ากลัว ความ ที่มันพอดีพอดีคือพอพี่โอดูแล้วพี่โอรู้สึกว่ามันเป็นหนังแฟนตาซีครอบครัวผจญภัยเนี่ยพี่โอสนุกนะครับแต่ถ้าคนอื่นที่ดูตามที่เขาจัดประเภทให้คือเป็นหนัง horror เขาเรียก psychological horror mystery thriller ลึกลับระทึกขวัญแบบนี้พี่โอคิดว่า ถ้าเราอยากจะเจาะจงดูใน3หมวดนี้พี่โอคิดว่ามันก็ไม่สนุกเท่าไหร่นะครับก็อาจจะไม่พอใจเหมือนอย่างที่คนอื่นๆเขาไม่ให้คะแนนกันก็เป็นได้ครับก็แนะนำเรื่องนี้สำหรับคนที่ชอบหนังประเภทอย่างที่พี่โอชอบคือครอบครัวแฟนตาซีผจญภัยจะดูเรื่องนี้ได้สนุกแล้วจะได้เห็นความรักของ ครอบครัวที่พยายามจะเป็นครอบครัวใหม่ขึ้นมาสิ่งที่พี่โอไม่ชอบก็จะมีส่วนของคุณยายกลอเรียที่เป็นป้าข้างบ้านเป็นคุณยาย ที่จะมาจู้จี้จุกจิกเธอก็เป็นคนที่มีความฝันมีจินตนาการพี่โอคิดว่าบทเนี้ย มันน่าจะบรรเจิดกว่านี้หน่อยคือน่าจะแบบว่าเหมือนโลกจูแมนจี้อะไรเงี้ยที่เข้าไปในจินตนาการแล้วก็กลับกลายเป็นเด็กไปมีความสุขในนั้นเลยไม่น่าจะเจอกับ อะไรที่มันร้ายๆอันนี้เป็นความคิดที่มันผิดคาดพี่โอมากไปหน่อยนะครับตอนต้นๆมันก็ดีอยู่แล้วที่เรื่องนี้มีแค่ขู่ให้ตกใจมีแต่ความน่ากลัวแต่ว่าไม่มีการฆ่ากันตายอะไรประมาณนี้แต่ว่าพอเริ่มมีเลือดขึ้นมานะพี่โอก็รู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันไม่ใสแล้วนะครับที่คิดว่าจะให้8หรือ9ก็ต้องลดลงมาแล้วก็มันเป็นหนังที่ เดิมทีคิดว่าจะเหมาะกับเด็กก็มันก็ต้องลดความน่ากลัวลงกว่านี้อีกถึงจะเป็นหนังที่เหมาะกับเด็กครับก็เป็นหนังที่เหมาะกับวัยรุ่นขึ้นไปเท่านั้นรวมถึงคนที่มีจินตนาการคนที่เข้าใจความมีจินตนาการของเด็กคนที่เคยมี Imaginary Friend เพื่อนวัยเด็กนะครับส่วนคำว่าตุ๊กตาซาตานนี้พี่โอคิดว่าเขาตั้งชื่อแรงเกินไปแล้วก็สปอยหนังไปเรียบร้อยแล้วอยากจะให้ตั้งชื่อหลอกคนมากกว่าว่า หมีตัวนี้เป็นหมีน่ารักอะไรประมาณนี้แล้วจะมาเป็นสิ่งที่ช่วยเหลือเด็กๆก็ส่วนที่ไม่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือที่เขาเล่าให้ฟังว่า เพื่อนในจินตนาการเนี้ยมันเกิดจากความคิดจินตนาการอันแรงกล้าของเด็กมันมีทั้งดีมีทั้งไม่ดีส่วนตัวแล้วพี่โออยากจะให้จินตนาการของเด็ก พยายามปรับให้สิ่งที่ไม่ดีนี้เป็นสิ่งที่ดีแล้วจบแบบ happy ending แบบนี้พี่โอน่าจะชอบมากกว่าก็คือว่ามันไม่ได้อย่างใจแต่ก็ชอบนะครับชอบในระดับที่พอประมาณเป็นหนังที่ดูได้เพลินๆถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ครับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมงคลเมเจอร์สหมงคลฟิล์มและเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์โดยเฉพาะเมเจอร์สุขุมวิทพรหมนาซีนีเพล็กซ์เอื้อเฟื้อสื่อและสถานที่สำหรับให้พี่โอมาคุยเป็นคลิปนะครับพบกันใหม่ในคลิปอื่นๆขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ ปิดที่หน้าหมีนะครับเพื่อคุณผู้ชมจะได้เห็นหมีกันทุกคน